พัทลุง เมืองเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน เมืองที่ได้ชื่อว่าชัยภูมิมังกรน้ำ ตามหลักวิชาฮวงจุ้ย หลังอิงผาหน้าทะเล พื้นที่สูง เทือกทิวเขาบรรทัด เหนือจรดใต้ พื้นที่ค่อยๆลาดเอียงสู่ทะเลอันกว้างไกล ลมพัดไหลผ่านชุ่มเย็น สถานที่ใดอากาศถ่ายเทดี สถานที่นั้นมีความสุข บ้านโหนดหมู่ หมู่ที่ 9 ตำบลหารเทา อำเภอปากพะยูน ต้นแบบความสำเร็จชุมชนพอเพียงจังหวัดพัทลุง โล่รางวัลพระราชทาน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข รางวัลอื่นๆ และเกียรติบัตรกว่า 77 รางวัล พร้อมทั้งรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม และกำนันยอดเยี่ยม กำนันรื่นแจ้งกระจ่าง รวมทีมผู้นำหัวไวใจสู้ 15 คน เป็นทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลง ตำบลหารเทา เริ่มจากผู้นำต้องทำก่อน
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลหารเทาเป้าหมายหลักเพื่อสร้างหารเทามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน กิจกรรมกระบวนการเราใช้สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนแล้วก็สร้างสังคมน่าอยู่ในสามสร้างส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกผักไว้กินเองเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์และก็มีการแปรรูปในระดับครัวเรือน
น้อมนำศาสตร์พระราชา สืบสาน พัฒนา ต่อยอด สู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน พออยู่ พอกิน พอใช้ พอเพียง พอร่มเย็น สู่สามสร้าง
นวัตกรรมหนึ่งนะครับเรื่องของการปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ ในการลงทุนเรื่องของการดูแลรักษามันสะดวกและก็ให้นะแล้วก็กำหนดลูกให้ออกตามฤดูกาลได้แล้วก็ระบบน้ำก็ประหยัดปุ๋ยก็ประหยัด แล้วก็เรื่องของการกำจัดวัชพืชก็ดูแลให้อันนี้ก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านในหมู่บ้านปลูกอย่างน้อยคนละ10 กว่าต้นที่ทำแบบนี้ครับ
ผู้นำ 15 คนเข้าใจ ผ่านการอบรม ผ่านการปฏิบัติจนเกิดผลสำเร็จ ผนึกกำลังเตรียมทีม เตรียมความพร้อม ความรู้ ความคิด ตัวอย่างการปฏิบัติ รณรงค์สร้างความมั่นคงทางอาหารเต็มพื้นที่ตำบลหารเทา ปิดหมู่บ้าน 3 เดือน บ้านโหนดหมู่อยู่ได้ เลี้ยงตำบลหารเทาได้ทั้งตำบล
ปิดหมู่บ้าน3 เดือนเราอยู่ได้เราอยู่ได้เราอยู่ได้